ในขณะที่คนลาวหลายๆคนนะครับได้บ่นว่าค่าอินเทอร์เน็ตในลาวก็ยังแพงอยู่นะครับไม่มีเงินที่จะซื้อเน็ตมาเติมมือถือนะแต่เชื่อไหมครับว่ามีการวิจัยออกมานะครับผลสำรวจออกมาว่า สปป.ลาวติดหนึ่งในสิบประเทศของโลกนะครับที่มีราคาอินเทอร์เน็ตที่ถูกที่สุดในโลกครับลาวเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่มีราคาอินเทอร์เน็ตที่ถูกที่สุดในโลกครับตามรายงานของ Speedtest Global Index ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยรายงานระบุว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยในลาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมกะไบต์ โดยความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยในลาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมก ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง อย่างไรก็ตามครับราคาอินเทอร์เน็ตในลาวนั้นถูกกว่าประเทศอื่นๆอย่างมาก โดยราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็ว หนึ่งร้อย เมก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน โดย สิบ อันดับประเทศที่มีราคาอินเทอร์เน็ตที่ถูกที่สุดในโลกครับก็คือ หนึ่ง ประเทศอินเดีย สอง ปากีสถาน สาม เวียดนาม สี่ บราซิล ห้า อิหร่าน หก รัสเซีย เจ็ด ยูเครน แปด ตุรกี เก้า สปป.ลาว และ สิบ อาร์เจนตินาครับโดยราคาอินเทอร์เน็ตที่ต่ำในลาวเป็นผลมาจากปัจจัยหลายประการครับรวมถึงการแข่งขันที่สูงในตลาดอินเทอร์เน็ตต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำการสนับสนุนจากภาครัฐ ราคาอินเทอร์เน็ตที่ต่ำเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในลาวโดยช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลและการบริการต่างๆได้อย่างทั่วถึงและเข้าเท่าเทียมกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากลาวเทียนไทม์